สวัสดีครับพวกผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับหลายท่านได้สอบถามเข้ามานะครับถึงกลเม็ดเคล็ดลับของคนที่เกิดในปีนักกษัตริย์ต่างๆนะครับชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียแมวอกระกาจอกุ่นนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกกลเม็ดเคล็ดลับเสริมดวงชะตาอย่างไรสำหรับนักกษัตริย์ต่างๆนะครับเรียกได้ว่าให้ดวงชะตาดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่นะฮะกดแชร์นะครับหนึ่งแชร์ขอให้รวยครับใครกดสองแชร์ขอให้เป็นเศรษฐีใครกดสามแชร์ขอให้เป็นมหาเศรษฐีใครกดแชร์ขอให้รวยเอาว่าอย่างนั้นละกันผมก็ได้รวบรวมตำราหลายๆเล่มนะครับไม่ว่าจะเป็นตำราจีนตำราไทยเรียกได้ว่ารวบรวมและตกผลึกมาให้ท่านที่นี่ที่เดียวเลยครับเรียกได้ว่าในปี หกสิบสี่ แต่ละนักกษัตริย์จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังและเรามาคอนเฟิร์มนะครับสำหรับดวงชะตาของที่เกิดในปีมะเมียนะครับสีที่ถูกโฉลกก็คือสีขาวเขียวน้ำเงินครับอัญมณีที่ดีและเสริมดวงคือมรกตไข่มุกและก็หยกครับสำหรับอาชีพที่ถูกโฉลกครับก็คือธุรกิจทางน้ำหรือเกี่ยวกับน้ำร้านอาหารเสื้อผ้าหรือจะเป็นคนที่เขียนเรื่องราวต่างๆลงเพจ Facebook หรือทำเป็นพวกนักรีวิวต่างๆถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญฮะยังเกี่ยวพันกับเรื่องครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะครับทิศมงคลก็คือทิศใต้ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับทิศอัปมงคลก็คือทิศเหนือนะครับคนที่เกิดในปีมะเมียเนี่ยเป็นคนขยันครับแล้วก็ไม่กลัวความยากลำบากมักจะดำเนินชะตาชีวิตด้วยลำแข้งของตัวคุณเองไม่ยอมพึ่งใครไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใครนะครับดังนั้นต้นไม้มงคลที่เสริมดวงชะตาให้คนที่เกิดปีมะเมียก็คือต้นไผ่ครับซึ่งจะทำให้คุณมีความอดทนและเป็นนักสู้มากยิ่งขึ้นครับอันดับที่สองเลยคือต้นราชพฤกษ์จะทำให้คุณรุ่งเรืองมีเงินทองไหลมาเทมาครับและอันที่สามครับคือต้นจำปีครับต้องบอกว่าถ้าคุณปลูกแล้วชีวิตคุณจะพบแต่ความร่มเย็นแต่ข้อแนะนำก็คือต้นไม้เหล่านี้ห้ามปลูกตรงทางเข้าประตูรั้วด้านหน้านะครับควรปลูกด้านข้างด้านหลังหรือบริเวณรอบๆจะดีที่สุดนะครับเรื่องงามยามดีของคนที่เกิดในปีมะเมียจะมีวันดีและวันที่ต้องระวังดังนี้นะครับวันอาทิตย์ครับเป็นวันที่ดีด้านการเจรจาทางเงินทองการขอความช่วยเหลือถ้าขอกู้ยืมเงินจะได้ข่าวดีครับจะมีคนช่วยเหลือดีนะครับวันจันทร์ครับเป็นวันที่ดีจะติดต่อเรื่องงานทุกเรื่องจะไปของานจะไปสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานก็จะสะดวกปลอดโปร่งครับวันอังคารครับเป็นวันที่ดีสำหรับการเข้าพบผู้ใหญ่การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือจะไปเยี่ยมเยียนผู้ใหญ่จะดีมากเลยนะครับวันพุธเป็นวันกาลกินีไม่ควรทำอะไรครับไม่ควรทำงานมงคลควรหลีกเลี่ยงการเดินทางยามวิกาลครับวันพฤหัสบดีฮะเป็นวันที่ดีสำหรับการตรวจสุขภาพไปพบหมอตัดสินใจผ่าตัดไปทำกิฟทำซิปหรือทำศัลยกรรมต้องบอกว่าเป็นวันดีมากๆเลยนะวันศุกร์ครับเป็นวันที่ดีสำหรับเรื่องของความรักไม่ว่าจะขอคบใครง้องอนใครสารภาพบอกรักนัดเดทนัดบอดจะสมหวังครับวันเสาร์ครับเป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะครับการเปิดร้านใหม่เข้ารับตำแหน่งใหม่การเริ่มงานใหม่หรือขึ้นบ้านใหม่เจริญก้าวหน้าครับ สำหรับท่านที่เกิดในปีมะแมนะครับสีถูกโฉลกนะฮะก็คือสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับอัญมณีที่ดีที่สุดเลยก็คือเพชรทองคำบุษราคำนะครับอาชีพที่ถูกโฉลกครับงานที่เกี่ยวกับข้าราชการนักการธนาคารนักหนังสือพิมพ์เปิดช่อง channel เกี่ยวกับการรายงานข่าวหรือว่าเอาข่าวมาวิเคราะห์วิจารณ์กระแสสังคมดราม่า work มากๆเลยเป็นนักกีฬาได้ช่างทองได้ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายแว่นตาได้แล้วก็ในเรื่องของภาษาทำงานเกี่ยวกับต่างชาติภาษาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับทิศมงคลก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับทิศอัปมงคลก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือคนปีมะแมนั้นเป็นคนที่ชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้ต้องพึ่งตนเองนะครับอยากได้อะไรต้องหาเองดังนั้นเนี่ยถ้าคุณปลูกต้นไม้เหล่านี้ไว้บริเวณสวนหน้าบ้านหน้ากิจการหรือหน้าร้านค้าจะรุ่งเรืองมากๆหนึ่งเลยคือต้นเข็มครับจะเสริมความฉลาดเฉียบแหลมครับอันดับที่สองคือต้นเฟื่องฟ้านะครับเป็นต้นที่ทำให้คุณค่าชีวิตของคุณสูงขึ้นครับและเมื่อดอกเฟื่องฟ้าบานนะครับจะทำให้ชีวิตคุณสดใสรุ่งเรืองมากๆเลยครับต่อมาคือต้นบอนไซนะครับจะทำให้คุณแข็งแกร่งอดทนสามารถทนได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าใครจะมาใส่ร้ายอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความอดทนสูงมากยิ่งขึ้นเลยนะครับสำหรับวันที่เป็นมงคลของชาวปีมะแมนะครับวันอาทิตย์นะฮะเป็นวันที่ดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการเข้ารับตำแหน่งใหม่นะครับวันจันทร์ครับเป็นวันที่ได้รับความสำเร็จในเรื่องของความรักน่าจะบอกรักใครหรือขอใครแต่งงานจะสมหวังอย่างแน่นอนนะครับวันอังคารครับจะดีในเรื่องการเงินการเจรจาการขอกู้ขอขยายวงเงินหรือจะขอยืมเงินใครก็เรียกได้ว่าดีมากๆไร้ซึ่งปัญหาครับวันพุธเป็นวันที่ดีมากในเรื่องของการงานถ้าเริ่มงานเริ่มเรียนหรือเริ่มเดินทางหรือจะถอยรถวันนี้จะดีสุดๆเลยทีเดียวครับวันพฤหัสบดีฮะเป็นวันกาลกินีไม่ควรทำงานมงคลใดๆเว้นแต่ไปทำบุญตักบาตรหรือว่าไปแก้ดวงสะเดาะเคราะห์ครับวันศุกร์ครับเป็นวันที่ดีในเรื่องสุขภาพครับตัดสินใจผ่าตัดไปปรึกษาหมอหรือตรวจเช็คร่างกายจะดีมากทำศัลยกรรมทำได้ทำกิ๊บทำซิปดีมากครับวันเสาร์ครับเป็นวันที่ไปเยี่ยมญาติเข้าหาผู้ใหญ่ได้ความช่วยเหลือดีมากๆเลยนะครับยืมเงินยืมทองผู้ใหญ่นั้นต้องบอกว่าสำเร็จแม้แต่ทวงหนี้คนที่แก่กว่าก็จะปลอดโปร่งและสำเร็จอย่างแน่นอนครับดวงชะตาและการเสริมดวงคนที่เกิดในปีวอกนะครับสีที่ถูกโฉลกนะคือสีเขียวสีเทาสีน้ำตาลสีดำอัญมณีก็คือเพชรไข่มุกหยกไพลินนินเสริมดวงนะครับอาชีพถูกโฉลกครับคือครูหรือเกี่ยวข้องกับศาสนานักบรรยายวิทยากรพิธีกรข้าราชการนักการทูตเกี่ยวพันกับเรื่องของแพทย์หรือยูกยาหรือพวกคอลลาเจนพวกอาหารเสริมสุขภาพนักวิจัยเภสัชกรช่างฝีมือทุกชนิดครับทิศมงคลได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับทิศอัปมงคลก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับต้นไม้มงคลนะครับหนึ่งเลยที่ดีที่สุดก็คือกล้วยไม้นะครับเพราะว่าคำว่ากล้วยฮะทำอะไรก็จะง่ายๆและที่สำคัญเลยนะครับสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณก็เชื่อว่าถ้าปลูกต้นกล้วยไม้เนี่ยจะทำให้เกิดความประทับใจแก่บุคคลทั่วไปนะครับต้นเฟื่องฟ้าฮะจะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดในปีวอกรุ่งเรืองสดใส นะครับต้นวาสนาครับชื่อบอกอยู่แล้วว่าปลูกแล้วจะมีบุญมีโชควาสนานะครับถ้าเกิดว่าออกดอกจะทำให้มีโชคลาภปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมดังหวังนะครับสำหรับฤกษ์งามยามดีของคนที่เกิดในปีวอดวันอาทิตย์ครับเป็นวันที่ดีสำหรับเรื่องความรักนะครับถ้าอยากเอ่ยปากบอกรักใครนัดกับใครหรือพูดเปิดอกเปิดใจก็สามารถลุยได้เลยในวันนี้นะครับแม้แต่ง้องอนขอคืนดีนี่ก็ยิ่ง work เลยนะครับวันจันทร์ครับเป็นวันที่เหมาะแก่การเจรจาด้านการเงินการทองนะครับการเซ็นสัญญาการวางมัดจำหรือการขอกู้จะสำเร็จนะครับวันอังคารครับเป็นวันที่ดีในการติดต่อการงานการวิ่งเต้นและก็การเปิดร้านเปิดกิจการหรือเริ่มงานใหม่ๆนะครับวันพุธครับเป็นวันที่ดีมากๆเกี่ยวพันกับเรื่องของผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือหรือไปเยี่ยมญาติจะได้รับความเอ็นดูนะครับวันพฤหัสบดีครับเป็นวันที่รับลูกน้องบริวารจะได้คนที่ซื่อสัตย์จริงใจและไว้ใจได้มาทำงานครับวันศุกร์ครับเป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เข้ารับตำแหน่งใหม่วิ่งเต้นเรื่องตำแหน่งหรือสอบเลื่อนขั้นนะครับวันเสาร์ครับเป็นวันไม่ค่อยดีนักนะครับไม่ควรทำงานมงคลใดๆหลีกเลี่ยงการเดินทางไกลงดไปงานศพและหลีกเลี่ยงการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญจะทำให้ไม่สำเร็จครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเคล็ดลับและก็เรื่องราวของสิ่งที่เป็นมงคลของท่านที่เกิดในปีมะเมียมะแมและปีวอกครับรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดแชร์ให้กับผมจะกราบขอบคุณมากครับและก็ที่สำคัญครับท่านใดอยากให้ kritconfirm ทำคลิปแบบนี้ออกมามากๆนะครับก็กดมอบดาวให้ kritconfirm นิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเห็นโพสต์ก่อนท่านจะไม่พลาดเลขมงคลและการอัปเดตดวงชะตาที่ละเอียดชัดเจนก่อนใครนะครับอยากดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้โทรได้ที่เบอร์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ โทรมาได้เลยครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในนาฬิกาของ Kritconfirm นะครับนาฬิกานี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่ผมจัดทำมาด้วยคติทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบที่เรียกได้ว่านำประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้นาฬิกาการใส่นาฬิกาแบรนด์ดังๆนะครับมาหลายแบรนด์ทีเดียวนะครับมารวบรวมอยู่ในนี้ครับเพื่อให้เป็นทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องรางให้กับทุกท่านใช้ติดตัวในราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเป็นนาฬิกาที่ผมทำเองฮะชื่อแบรนด์ Kritconfirm Bangkok นาฬิกาคนไทยครับถามว่ามีดีอย่างไรนะครับต้องบอกเลยนะครับด้านบนนะฮะท่านจะเห็นนะครับจะมีลักษณะของพระอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีสีน้ำเงินและสีขาวเป็นตัวแทนของสุริยันจันทราแล้วก็หยินหยางด้วยนะครับเพราะนั้นหยินหยางเป็นลักษณะของความสมดุลชีวิตจะไม่ตกต่ำสุริยันจันทรานั้นนะฮะเป็นลักษณะของเทพที่เสริมในด้านเกี่ยวกับชีวิตเพราะกันนั้นครับยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดครับบ่งบอกถึงลักษณะส่งเสริมนะฮะดวงเกี่ยวกับพวกความมั่นคงความดีเด่นเรียกว่าวาสนาบารมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับคนที่ทำเกี่ยวกับในหน้าหรือว่าเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ยศตำแหน่งข้าราชการนี่ต้องบอกว่าจะหนุนนำและเสริมดวงอย่างมากทีเดียวนะครับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาผู้หญิงที่สวมใส่จะได้อำนาจของดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษที่ดีม มากๆสิบสองนาฬิกาทำให้ท่านจะมีคู่ครองที่ดีนะครับหรือดวงจะเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลยนะครับนี่เป็นเคล็ดที่ผมแฝงไว้ในนาฬิกานะครับต่อจากนั้นครับในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับเหมือนกังหันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมได้คติมาจากแชกงหมิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพยายามหารูปแบบที่ให้มีนาฬิกาที่มีแชกงหมิวหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับจะหมุนนำโชคนำลาภมาเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีคาถาหัวใจเงินล้านนะครับเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรืออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้แนบกับข้อมือของท่านเหมือนกับท่านได้จับเงินล้านจับคาถาเงินล้านอยู่ตลอดเวลาทีเดียวเลยนะครับเพราะกันนั้นครับผมยังปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบในฤกษ์ดวงดอกพิกุลตรีจักรมารโยกนะครับซึ่งเป็นคุณภาพดวงดาวที่ดีมากๆในช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกสามที่ผ่านมานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีในการที่จัดทำนาฬิกาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อทุกท่านได้สวมใส่นะครับแล้วระบบนาฬิกาผมนั้นเป็นนาฬิกา automatic นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็เพียงแต่ท่านใส่ในข้อมือเลยฮะเขย่าเขย่าเขย่านาฬิกาก็จะสามารถเดินและใช้งานได้ปกติครับก่อนนอนนะฮะก็หมุนขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะสักสิบทีนะครับมีระบบกักเก็บพลังงานนะฮะก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวนะครับประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็รับประกันหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวกับ Kritconfirm นะสามารถสั่งจองได้ที่แฟนเพจของผมเลยนะครับขอให้ท่านนะฮะจงร่ำรวยจงถูกหวยได้รับเงินก้อนโตปลดหนี้ปลดสินขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขอให้เจอความรักที่ดีการงานที่มั่นคงจับเงินจับทองตลอดไปขอบคุณครับ